บัญชี messenger ของเรากำลังถูกแฮ็กอยู่หรือเปล่า ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้ก็จะสอนทุกคนนะคะดูบัญชี messenger ของเราเนาะว่าโดนแฮ็กอยู่หรือเปล่า ซึ่งวันนี้เนี่ยมีวิธีการเช็คง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ messenger หลังจากที่เราเข้ามาให้เราไปที่โปรไฟล์ของเรามุมบนซ้ายมือค่ะ กดคลิกเข้าไป จากนั้นให้ทุกคนค่อยๆเลื่อนนะคะ ค่อยๆเลื่อนลงนะ ค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อน ให้ไปที่ความเป็นส่วนตัวค่ะ พอเราเข้ามาที่หน้าความเป็นส่วนตัวแล้ว ให้เราไปที่การเข้าสู่ระบบ การเข้าสู่ระบบ อ่า ทีนี้นะคะ พอเราเข้ามาที่การเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย น้ำจะขออธิบายในหน้านี้ก่อนนะ ในหน้านี้ก็คือถ้าหากของใครมีการเข้าสู่ระบบ สามบัญชี สี่บัญชี นั่นแสดงว่ามีคนเข้าใช้งาน messenger ของเราอยู่นะคะ แต่กรณีนี้ของน้ำมีแค่เครื่องเดียวก็คือ vivo วี สิบห้า เครื่องเดียวเท่านั้นที่เข้าสู่ระบบบัญชี Facebook บัญชีนี้อยู่ นี่แสดงว่าบัญชี messenger ของน้ำเนี่ยก็คือปลอดภัย ไม่มีคนอื่นแอบเข้ามาเล่นนะคะทุกคน ถ้ามีมันจะขึ้น จะขึ้นอีก จะขึ้นอีกอันค่ะว่า messenger จุดๆๆ แล้วก็ Oppo อะไรแบบนี้นะ หรือถ้าเป็น iPhone ก็จะขึ้นจุดๆๆ iPhone แบบนี้ค่ะ นั่นแสดงว่ามีคนเข้าใช้งาน messenger ของเราอยู่ ถ้าหากของใครนะคะ ขึ้นแค่อันเดียวก็คือเป็นเครื่องของเรานั่นสบายใจได้เลย เพราะว่าบัญชี messenger ของเราปลอดภัยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ